โอเคก็สวัสดีชาว eFootball 2022 ทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับหน้าตาของตัวเกมเมนูต่างๆ มีอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมสวัสดีคนที่เพิ่งเล่นนะครับครั้งแรกด้วยแล้วกันนะครับผมก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับรวมถึงผมด้วยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่อยู่หน้าจอนะครับตรงนี้ที่ผมกำลังเลื่อนอยู่นะเราอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับตรงนี้มันเป็นแค่เหมือนข่าวสารครับโปรโมทหรือการแจ้งเตือนนะครับให้เราเห็นเป็นภาพใหญ่เฉยๆสิ่งที่เราต้องดูนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับผมแถบเมนูตรงนี้มันย่อมาจากเมนูตัวเดิมของ PES 2021 นะครับซึ่ง PES 2021 เมนูมันจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นแถบตารางแต่ว่าของ eFootball จะเอาลงมาไว้ข้างล่างเป็นแถบแนวนอนนะโอเคเรามาดูตัวช่องแรกนะครับตัวนี้หากเราเข้ามามันจะมีทีมสโมสรนะของแต่ละสโมสรไว้ให้เราเลือกนะเพื่อที่จะเล่นหรือ test นะครับโหมดนี้สามารถเล่นได้โดยไม่ต้องล็อกอินนะครับโหมดนี้อาจจะมีบางช่วงที่เราล็อกอินหลายเครื่องแต่ว่าหากกลับมาเล่นแล้วหน้าจอของเรานะครับหน้าจอของเราตรงนี้มันจะไม่มีรูปแบบนี้นะครับผมให้เรารู้เลยนะครับว่าเรายังไม่ได้ล็อกอิน ID มันจะสามารถเล่นได้แค่แมตช์นะครับนี้เท่านั้นเราก็เลือกเล่น test ไปก่อนนะครับอันนี้ผมบอกไว้นะเผื่อคนที่ใช้งานแล้วหน้าจอตรงนี้ไม่มีอะไรนะกดทีไรบอกว่า Internet Error Network Error นะครับจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับเกี่ยวกับเราไม่ได้ล็อกอิน ID นะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะโอเคต่อไปนะครับเมนูที่ 2 จะเป็น Dream Team นะครับตรงนี้ Dream Team จะเปรียบเสมือน Match Event นะครับหรือ Match Day ที่เราเล่นกันของ PES 2021 นะครับก็จะมีในส่วนของโหมดออนไลน์นะครับอนาคตน่าจะเป็น Ranking หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าในโหมด Event นะครับก็จะมีในส่วนของเล่นกับบอทนะครับ AI แล้วก็เล่นแบบออนไลน์ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น User Match เล่นแบบโหมดออนไลน์นะอันนี้ก็เข้ามาเก็บพวกแต้มต่างๆนะครับเข้ามาเก็บพวกของรางวัลนะเพื่อที่จะเอาไปอัปเดตตัวนักเตะของเราด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีรางวัลไอเทมเพื่อต่ออายุนักเตะด้วยแล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ game plan นะครับตรงนี้ game plan หน้าตาก็จะคล้ายเดิมนะครับเพียงแต่เปลี่ยนสีครับแล้วก็มีในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเข้ามานะครับลองกดที่ตรงผู้จัดการทีมมีฟังก์ชันของแผนครับปรับแผนการเล่นเพิ่มเข้ามาคุณจะใช้ผู้จัดการทีมคนไหนก็แล้วแต่นะครับคุณสามารถปรับแผนได้นะครับผมแผนก็จะมี fix ให้ประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นทีม play style นะครับตรงนี้ทีม play style คุณจะเลือกเล่นแบบไหนนะครับบอลสั้นบอลยาวนะครับเล่นแบบส่งยังไงก็ได้นะครับตรงนี้จะเป็นเทคนิคของแผนการเล่นนะตรงนี้โอเคในส่วนของผู้จัดการไม่มีอะไรนะครับเรามากดที่ตาสโมสรนะครับตรงนี้ครับอันแรกจะเป็น game plan list นะครับ game plan list เรากดเข้าไปดูก็จะมีในส่วนของผู้จัดการนะครับที่เราตั้งไว้เรามีกี่ตัวแล้วก็เอามาใส่นะครับเราชื่นชอบตัวไหนบ้างแล้วก็เอามาใส่นะครับผมยังไม่มีให้ตั้งชื่อนะครับก็กดกลับไปเรามาดูอันที่2นะครับจะเป็น Auto Pick นะครับในส่วนนี้ของซีซั่นที่แล้วอ่ะเวลาที่เรากด Auto Pick นะครับปุ๊บมันก็จะหานักเตะที่ดีที่สุดนะครับมาลงให้เราพอมาซีซั่นของ eFootball นะครับเขาก็จะมีแบบ Focus on Team Play Style แล้วก็มี by stat นะครับคือคุณจะเลือกแบบค่าพลังสูง หรือจะเลือกแบบเล่นเทคนิคของทีมนะครับประมาณนี้นะลองเลือกดูนะครับแล้วคุณก็กด auto pick ไปนะครับผมจะใช้แบบระบบเดิมนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับทั้งหมดก็น่าจะเป็นแบบการตั้งค่าเดิมๆที่ผ่านมานะที่เราเคยใช้งานกันจะเพิ่มมาแค่ไม่กี่อันนะกดกลับไปครับโอเคต่อไปในส่วนของช่องนี้ก็จะเป็นตัวสำรองนะครับช่องล่างสุดจะเป็นทีมใหญ่นะครับหรือไม่ได้เอาเข้ามานะโอเคไม่มีอะไรครับการค้นหาในหมวดฟิลเตอร์ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3-4 หัวข้อนะตรงนี้ก็ลองกดดูนะครับยกตัวอย่างเช่นposition นะครับตำแหน่งหรือ order of ตัวนี้จะเป็นนักเตะที่เราเพิ่งซื้อเข้ามานะเป็นนักเตะใหม่ก็ลองกดดูครับเดี๋ยวเราน่าจะรู้เองนะครับในส่วนนี้กด done นะครับกลับไปกด back กลับนะครับโอเคในส่วนของ game plan นะครับก็จะมีประมาณนี้ต่อไปเราจะมาที่ my team ในส่วนของ my team นะครับจะมีอยู่ 2 ช่องตรงนี้นะครับจะเป็นหมวดของ player นะครับหมวดของนักเตะแล้วก็จะเป็นหมวดของ manager นะครับเรามาดูที่หมวด manager ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของหมวด manager ก็จะเป็นผู้จัดการทีมที่เราซื้อมานะตรง selection นะครับลองกดเข้าไปดูตรง selection จะเป็นการเลือกนะครับพอเลือกเสร็จแล้วลองกด action ดูครับก็จะมีล็อกแล้วก็ขายนะอย่าไปกดขายแล้วกันนะครับผมถ้าไม่ทำอะไรก็กด cancel นะครับแล้วก็กดกลับไปโอเคเรามาดูที่หมวด player นะครับแถบเมนูนะครับจะเหมือนกับหมวด manager เลยตรง3ขีดนะครับกดเข้าไปจะเป็นหมวด select เหมือนกันนะครับกด select เลือกแล้วก็จะมีในหมวดขายแล้วก็หมวดล็อกเหมือนกันกับmanager เลยนะครับจากนั้นกดกลับเราเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของหมวด player นะเราลองกดเข้าไปที่นักเตะสักคนหนึ่งครับกดเข้าไปก็จะมีแท็บเมนูมาให้นะครับแบบนี้ก็จะเป็น detail นักเตะนะครับมี detail มี level training มี player นะครับตัวนี้ก็คือ up stat นั่นเองนะครับจะมี contract นะก็คือการต่อสัญญาแล้วก็จะเป็นล็อกนะครับล็อกตัวไม่ให้เราไปเผลอขายนะจะประมาณนี้เรามาดู 2 ฟังก์ชันนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นการอัปเกรดของนักเตะตัวนั้นๆนะเฉพาะบุคคลนะครับลองกดเข้าไปที่ level training นะครับปึ๊บเรากดเข้ามาที่ level training นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมี EXP นะครับของผมตอนนี้เหลือ 11 ใบนะครับมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกลวยการ์ดนะครับในส่วนนี้ที่เราไปเตะหมวดอีเวนต์นะครับ EXP มันจะอยู่ในหมวดอีเวนต์นะมันจะเป็นกลวย EXP สีเขียวนะครับมันก็จะมี 4,000 4,000 point มี 1,000 point มี 100 แล้วก็ 10,000 นะครับตอนนี้ผมเห็นแค่ 4,000 point แล้วก็ 1,000 point นะครับ100 กับ 10,000 นี่ผมยังไม่เจอนะเราสามารถหาของได้ 3 ที่นะครับโดยที่แรกเราไปที่ shop นะครับปึ๊บมาที่หมวด e-point ในส่วนของหมวด e-point มันจะมี player แล้วก็ item นะครับมันจะอยู่ที่หมวดของ item นะครับก็จะมี 100 นะครับ100 1,000 แล้วก็ 4,000 นะครับผมราคาก็จะต่างกันไป ในส่วนของ Contract นะครับเราเห็นไหมอันนี้จะเอาไว้ต่อสัญญานักเตะนะครับนักเตะพวกไอคอนพวกตำนานที่หมดสัญญาไปเราใครมี e-point เยอะนะครับก็มาซื้อไปทำการอัปเดตได้เลยนะครับผมโอเค อันนี้คือที่แรกนะครับที่เราจะมาหาที่ที่2นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรง Object นะครับ มันจะอยู่ในนี้นะครับผมลองกดเข้าไปดู มันจะเป็น 2 ฝั่งนะ จะเป็นแบบ weekly object หรือตัวนี้นะครับ จะเป็น object หากเราทำภารกิจผ่านนะครับ แล้วก็มากดรับมันจะขึ้นแจ้งเตือนอยู่นะครับ เป็นสีแดงนะครับ หากผ่าน 1 อัน 2 อัน 3 อัน มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ โอเค กลับไป อีกที่หนึ่งนะครับที่เราจะเจอกับ EXP point นะครับ หรือ ตัวบัตรอัปเกรดนะครับผมเรียกว่าบัตรอัปเกรดแล้วกันเราจะมาเจอที่หมวดอีเวนต์นะหมวดอีเวนต์ก็จะมีให้เราเล่นนะครับแล้วก็รับเราก็กดเข้าไปดูนะครับกดเข้ามาเสร็จกดที่ detail เลื่อนดูครับว่าเราจะได้อะไรบ้างหากเราเล่นครบ 3,000 แต้มนะครับก็จะมีอันนี้นะครับผม 4,000 4,000 คูณ2คูณ2นะครับคูณ2เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะทั้งหมดจะเป็น 4,000 หมดเลยนะครับอนาคตอาจจะมีในส่วนของการ์ดต่อสัญญานักเตะอยู่ที่นี่ด้วยอาจจะมีก็ได้นะครับหากเป็นเหมือนระบบเก่าเนาะของ PES 2021 นะครับโอเคกดกลับไปสามารถเล่นแล้วก็รับคะแนนหรือรับ point ได้นะครับในหมวดอีเวนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ My Team กันต่อนะครับเมื่อกี้กดออกไปก็คือไปดูว่าเราจะหาตัว up level ได้ที่ไหนนะครับเมื่อกี้เราก็กดเข้ามาที่ตัว Player ก่อนนะครับกดเข้าไปเมื่อกี้มาที่ Level Training นะครับตรงนี้เมื่อเราเข้ามาตรงนี้หากเราต้องการจะบวกนะครับลองบวกดูนะผมก็จะบวก1แล้วกันจากนั้นเรากด Preview ดูนะบวก1ก็จะขึ้นมาเวล9นะครับหากเราไม่ต้องการกด Edit นะครับหรือกด Discard นะครับผมแล้วมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมนะเป็น11เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะลองอัปเดตให้ดูก่อนนะครับผมก็กดเพิ่ม1ไปจากนั้นกด preview preview เสร็จกด proceed นะครับผมพอกดเสร็จแล้วนะครับเราก็กดไปต่อนะครับขึ้นมาแบบโอเคนะครับ training complete นะขึ้นมาจากนั้นก็กดเข้าไปในตัวนักเตะอีกทีหนึ่งนะพอเราอัปเดตเลเวลเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้ point ตัวนี้มาเป็น16 point point ตัวนี้นะครับหากเราได้มาแล้วมันจะใช้ได้แค่ตัวนักเตะของตัวนั้นๆนะเราไม่สามารถเอา point ตัวนี้ไปอัปเดตให้นักเตะตัวอื่นได้นะตรงนี้เอาไปใช้ที่ไหนนะครับเอามาใช้ที่ player นะกดเข้าไปเราสามารถใช้ได้ทั้ง2ฝั่งนะทั้งทีม Play Style นะครับหรือ Player Stat นะครับก็กดเข้าไปนะครับสามารถเลือกแบบตามใจฉันได้นะคุณจะตั้ง Shooting แบบยิงแรงๆยิงหนักๆนะครับสามารถเลือกได้เลยแต่หากคุณต้องการให้ระบบเลือกให้นะก็คือตามความถนัดของนักเตะนะครับหรือ AI เขาเลือกให้คุณก็กดตรงนี้นะครับผมแล้วเขาก็จะจัดการให้คุณทันทีเพียงแค่นี้ point คุณก็จะหมดไปในพริบตานะครับไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับผมคือการจัดเก็บผมว่าระบบ AI มันเก่งอยู่แล้วครับคือเขารู้อยู่แล้วว่าต้องจัดไปส่วนไหนหรือเราต้องการให้ตัว body แข็งแกร่งหรือ speed ไวแล้วก็อัปเดตเฉพาะส่วนนั้นๆนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูความ balance ด้วยนะหากอัปเดตหมดแล้วตันนี่ก็คือไม่แน่ใจว่ายังสามารถกลับมา re ใหม่ได้หรือเปล่านะ <laughs> หากไม่มั่นใจนะครับให้กด discard ตรงนี้นะครับหากมั่นใจแล้วให้กด proceed ไปนะครับกดโอเคกดอีกครั้งหนึ่งนะครับกด confirm พอเรากดเสร็จแล้วนะครับเราลองกดกลับไปดูกดที่ตัวนักเตะนะครับขึ้นมาตัวนี้ point หายหมดแล้วนะครับไม่สามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับผมหากเราต้องการอัปเกรดใหม่ให้กด back กลับไปนะครับแล้วก็มากดอัปเกรดในส่วนของ Training Level Training ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็เพิ่มกดเพิ่มไปเลยนะครับผม My Team นะครับก็จะประมาณนี้นะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวนักเตะนะครับจะเป็นการอัปเดตเลเวลนักเตะนะครับเป็นการอัปเดต Play Style ของนักเตะนะครับประมาณนั้นต่อไปเรามาดูที่หมวด Contract นะครับตรงนี้หมวด Contract ใน PES 2021 นะครับมีไว้ก็คือเปิดสุ่มนักเตะตำนานนะครับอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะจะมาเปิดสุ่มนักเตะอยู่ที่นี่แต่ในหมวดของ eFootball 2022 นะครับมีตัวที่เพิ่มเข้ามาคือการซื้อนะครับซื้อแบบซื้อขาดเลยนะครับผมคุณมีตังค์เท่าไหร่คุณเอามาซื้อเลยครับแต่ว่าจะได้เป็น ตัวธรรมดานะ แต่ว่าตัวธรรมดาในซีซั่นนี้ก็ถือว่ามีความสมดุลอยู่นะ โอเคเรามาดูช่องแรกกันนะครับ ช่องแรกจะเป็นแพ็กในการเปิดนะครับ หากใครมีทองตรงนี้เยอะๆนะ ก็มาเปิดอยากได้ตัวไหนนะครับ มีตัวไหนในดวงใจนะครับ ก็ทำการเปิดเพื่อลุ้นได้เลยนะครับผม ส่วนตัวผมไปเปิดมาแล้วครับ ได้เอ็มบัปเป้นะ <laughs> โอเค จากนั้นเรามาดูตรงนี้ครับ น่าจะเป็นหมวดใหม่ ลองกดเข้าไปดู ตรงนี้เราจะเห็นว่ามี 5 ดาว 4 ดาว 3 ดาว 2 ดาวนะครับ อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เรามีเหรียญ2 ดาวอยู่ 1 เหรียญนะครับ หากเราจะกดรับนักเตะก็ที่ตัวนักเตะแล้วก็กดทราย อันนี้ผมจะไม่รับเอานะครับผม <laughs> เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ในตำแหน่งหรือทีมไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดกลับไปนะ กด back กลับไปครับ จากการสุ่มนักเตะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำนานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในช่องนี้เราก็ไปดูช่องที่ 2 นะครับ จะเป็น Stand Player List นะครับ การซื้อขายนะครับ นักเตะธรรมดานะ Standard ก็จะโชว์เลวานดอฟสกี้เลยครับผม มูลค่าตัวก็แพงสุดแล้วนะครับ <laughs> ในตัวฟีเจอร์นี้นะครับผม หากเราต้องการที่จะซื้อนะ ก็ใครขยันหานะครับ หรืออยากให้เวลามันผ่านเลยไปก็เลื่อนหานะครับ ประมาณ 17,868 ไอเทมนะ <laughs> ลองค้นหาดูนะ แต่ว่าผมนะครับมีเนื่องจากว่ามีความรีบร้อนนะฮะเรามีตัวฟิลเตอร์นะครับ ตัวฟิลเตอร์เข้ามาช่วยนะครับในการค้นหา เราก็มากดที่ select name นะครับ แล้วก็กดดูว่าเราจะเลือกทีมจากทวีปไหนนะ ก็เลือกเป็นยุโรปนะครับ เลือกเป็นลีกอังกฤษ เลื่อนหา ผมจะเลือกเป็นแมนซิตี้แล้วกันนะ ผมกดเข้าไป จากนั้นกด done กด done อีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะเห็นตัวนักเตะอยู่ที่นี่นะครับของแมนซิตี้ทั้งหมดเลยมี 31 ไอเทมหากเราไม่ต้องการนะครับในส่วนนี้ให้เราไปกดที่ฟิลเตอร์แล้วก็กด reset กด done นะครับก็จะกลับมาในส่วนของหมวดเดิม หากต้องการทีมอื่นก็ให้ทำเหมือนเมื่อกี้นะครับกดฟิลเตอร์แล้วก็ทำการกดค้นหาไป จากนั้นกด back ครับในส่วนของหมวดการซื้อนักเตะก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งง่ายต่อการ full team มากนะครับผมคือของผมนะครับชอบเล่นแบบ full team อยู่แล้วนะครับผมก็จะมีทีมผสมผสานบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยเอามาใช้นะจะเป็นแค่แบบเล่นกับลูกเพจนะครับที่เอามาใช้ ต่อไปเรามาดูที่โหมดการซื้อผู้จัดการทีมนะครับตรงนี้ Manager List การซื้อผู้จัดการทีมนะครับก็จะมีให้เราเลือก 662 รายการนะครับหากคุณต้องการทีมไหนคุณก็เลือกไปนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องได้ไปเปลี่ยนในส่วนของแผนการเล่นในเกมอยู่ดีนะครับคุณจะเลือกตัวไหนก็ได้ ส่วนตัวผมจะเลือกโค้ชที่ติดกับสโมสรนะโค้ชที่อยู่กับสโมสรไหนผมก็จะเลือกสโมสรนั้นครับหากเราซื้อแล้วนะครับมันก็จะขึ้นคำนี้ขึ้นมาครับว่าเราเคยซื้อแล้ว เพราะฉะนั้นก็อย่าซื้อซ้ำนะครับผมการซื้อน่าจะขอข้ามไปนะแล้วลองกดเข้าไปดูหน่อยแล้วกันกดทรายเหมือนเดิมนะครับถ้าจะซื้อก็กดทรายเหมือนเดิมกดทรายกด confirm ไปนะครับเมื่อเสร็จแล้วกดโอเคตัวชื่อผู้จัดการหรือตัวไอเทมเนี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในแท็บผู้จัดการของ My Team ของเรานะโอเคมีระบบการกรองเหมือนกันนะมีฟิลเตอร์เหมือนกัน อยากได้โค้ชของทีมไหนสโมสรไหน ก็กดเช่นกันนะครับโอเคประมาณนี้กดกลับไปครับสำหรับ Contract นะครับก็จะมีประมาณนี้เป็นการซื้อนักเตะนะครับเป็นการสุ่มการซื้อโค้ดนะครับจะอยู่ที่หน้า Contract ต่อไปเรามาดูเมนูของ Object นะครับที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้จะเป็นบทรับของรางวัลนะก็คงจะไม่ต้องเปิดเข้าไปดูแล้วแหละนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็รับของรางวัลเหมือนซีซั่นที่แล้วนะเหมือนพอรับเสร็จนะครับตัวไหนที่มันต้องรับไอคอนมันจะกลับมาที่กล่องจดหมายนะครับเราก็มากดที่กล่องจดหมายเพื่อจะรับอีกทีนึงหากมันมีตัวไอเทมอยู่ในนี้นะครับเราก็กดรับตรงนี้หากเรากดรับที่ Object นะครับมันจะมีบางตัวที่ไอเทมมันเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายนะเราก็แค่เข้าไปกดดูว่าหากมันมีเราก็กดรับอยู่ประมาณนี้นะครับผมมันจะเป็นปุ่มกดรับอยู่โอเคในส่วนของแท็บเมนูด้านล่างนะครับแท็บเมนูที่เราคุ้นเคยกับมันนะที่อยู่ด้านล่างแต่ก่อนมันอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับเป็นตาราง2แถว3แถวนะครับประมาณนั้นมันก็จะมาอยู่ด้านล่างให้เราเป็นแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งนะครับประมาณนั้นแล้วไอตัวที่เลื่อนอยู่นะครับคืออะไรตัวที่เลื่อนอยู่ก็คือเป็นข่าวสารนะเป็นข่าวสารเป็นวิดีโอนะครับลองกดเข้าไปดูวิดีโอหรือกดเข้าไปรับของนะครับตรงนี้หากใครที่ยังไม่เคยเข้าไปกดดูนะกดเข้าไปครับก็จะเป็นโปสเตอร์นี้นะครับแล้วก็โปสเตอร์นี้แล้วอันนี้นะครับด้วยอีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าสุ่มนะครับอยู่ตรง contract นั่นแหละคือมันจะออกมาโชว์ว่า contract ของอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะออกมาโชว์แบบนี้ในส่วนตัวนี้จะเป็น World Cup จะอยู่ในแมตช์ทีมจะมีประมาณนี้ครับโปสเตอร์ต่อไปเรามาดูที่ shop นะเมื่อกี้ผมพากดเข้าไปดูแล้วนะจะมีแค่การซื้อขายเหรียญนะซื้อขายทองตรงนี้นะครับก็จะเป็น Econ นะกดเข้าไปกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับเหมือนเดิมคล้ายเดิมนะคล้ายเดิมต่อไปก็จะเป็น e-point นะตรงนี้กดเข้ามาแล้วก็จะเห็นอยู่นะว่าจะมี player แล้วก็ item ใครจะซื้อก็สามารถซื้อได้นะครับหลักๆตอนนี้น่าจะซื้อพวกอัปเดตแล้วก็ Contract Renew นะครับเนื่องจากว่าบางคนก็อยากจะใช้ตำนานหรือไอคอนที่มันโดนล็อกอยู่เนาะโอเคครับกดกลับออกไปต่อไปเรามาดูที่ตัว Exact นะครับ Exact ก็จะเป็นการตั้งค่าข้อมูลของ user นะครับตรงนี้จะเป็นข้อมูลของเรานะจะเป็นชื่อทีมนะครับเป็น ID เรานะครับชื่อทีม ID เรานะครับตรงนี้แล้วก็จะเป็นแมตช์ที่เราเคยเล่นแล้วก็จะเป็นทีมนะครับที่เราใช้อยู่สามารถเปลี่ยนทีมได้ตรงนี้นะครับโอเคกดกลับไปเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของ Help นะครับเป็นคู่มือการช่วยเหลือสอบถามโดยตรงนะครับก็จะเป็นการ support นะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นหมวด Training นะแล้วก็จะเป็น Game Setting นะครับ Game Setting เรากดเข้าไปดูในหมวดของ Game Setting จะมี Audio มีเสียงผู้บรรยายนะครับมีภาษาที่เราต้องใช้แล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนนี้ผมใช้แค่ตัวเดียวนะ Play Setting เพราะว่าภาษาแล้วก็ Audio นะครับตอนที่เราเข้าเกมครั้งแรกนะเราอาจจะตั้งค่าไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเล็งหาตัว Exact เป็นอันดับหนึ่งนะจากนั้นในส่วนนี้นะครับการตั้งค่าของ Play Setting หากเราไม่ต้องการไปตั้งค่าปุ่มบังคับในหน้าเกมนะครับซึ่งจะเสียเวลาเราก็มาตั้งค่าที่นี่นะการตั้งค่านั้นนะครับอันแรกก็จะเป็นในส่วนของ Basic Control นะเราก็จะแจ้งไว้อยู่เนาะผมเลือกเป็นหมวดคลาสสิกนะครับตัวแท็บนะครับในการเลื่อนบังคับทิศทางผมปิดไว้นะแล้วก็ตัวเปลี่ยนหัวนะครับผมเลือกเป็น manual นะใครจะ ใช้แบบไหนนะครับ เอาที่เราถนัดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าตัวเปลี่ยนหัวเวลาที่เราโยนข้ามหัวไปนะครับ ไอตัวลูกศรมันไม่เปลี่ยนหัวให้นะ AI มันเหมือนมันช้าๆนะครับ หรืออาจจะตั้งค่าไม่เป็นก็ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ movement นะครับ input ตรงนี้ก็ลองตั้งค่าดูแล้วกันนะ ผมใช้แบบน่าจะสูงสุดมั้งเนี่ย เพราะว่าตอนที่มาครั้งแรกมันจะเป็นกำหนดเป็น medium มานะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะ ผมจะตั้งค่าเป็นความเข้มของปุ่ม ผมจะตั้งไว้ที่ 20 แล้วกันนะครับ จากนั้นก็เป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับ เพื่อควบคุมปุ่ม action นะครับ ยิงส่งกระโดดวิ่งไวนะครับ เข้าแย่งจะอยู่ที่นี่ จะเป็นการบุกนะครับ แล้วก็การตั้งรับ โอเค กดกลับ ผมเชื่อว่าฟังก์ชันนี้มันเหมือนเดิมนะ มันมีเปลี่ยนแค่ไม่เยอะหรอกนะครับ โอเค กดกลับไปอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ exact มันมีฟังก์ชันหนึ่งที่หายไปคือฟังก์ชัน add เพื่อน <laughs> ระบบ add เพื่อนมันไม่มีครับผม อาจจะเซ็งๆนะ eFootball 2022 นะครับ แต่ต้องรอดูว่าเขาจะอัปเดตหรือยังไงอีก 2 เดือนหรือเปล่านะ ก็ต้องลองดูนะครับ ต่อไปเรากดไปที่ eFootball World นะครับผม กลับมาที่หน้านี้สิ่งที่หายไปตรงหมวด Match Event ก็เหมือนกันนะ <laughs> กดเข้าไปนะครับ คือการเล่นกับเพื่อนนะหายไปนะครับผม ในส่วนนี้ผมว่าน่าจะเป็นลีกหรือเปล่า ระบบลีกที่เขาเคยเกริ่นๆไว้นะครับ น่าจะมาอีกไม่นานนะตัวนี้ โอเคกดกลับครับสำหรับวิดีโอรีวิวนะครับ แถบหน้าจอแล้วก็เมนูต่างๆ ที่เราเห็นนะครับในตัวของ eFootball 2022 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะที่ยังไม่ได้อัปเดตเพิ่มนะครับ ต้องรอดูว่ามีตัวไหนที่อัปเดตมาเพิ่มไหมนะครับผม ก็จะมีบางตัวที่แปลกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Match Event นะครับ จะเปลี่ยนไปอยู่ใน Dream Team นะครับ แล้วก็จะเป็นของ My Team นะครับ ซึ่งมีหมวดการอัปเดตนักเตะนะครับที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีการเพิ่มระบบการซื้อโค้ดแล้วก็ซื้อนักเตะขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นแบบ standard คือแบบตัวธรรมดานะครับขึ้นมารวมๆแล้วก็คล้ายๆเดิมนะครับ ผมว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับ น่าจะแป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วนะครับในส่วนนี้ของหน้าเกมนะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ